เดิมครับ วันนี้ทีมผู้บรรยายครับ พี่อาลีครับคุณธงชัยมรุลีมครับคุณออสเคโอครับคุณสมบูรณ์ศักดิ์ม่วงสิริแล้วก็ผมบอลสุทธิพงศ์วชิระรัตนวงศ์ครับ เราชมการถ่ายทอดสดของมวยมันสนั่นเมืองในคู่แรกครับเป็นการเจอกันระหว่างเพชรบึงกาฬนะครับโรงเรียนกีฬาโคราชเจอกับพุทโธ fighter มวยไทยครับพิกัดน้ำหนัก113 ปอนด์
เกมการชกนี่ถือว่าเริ่มจะสนุกแล้วนะครับขยับเข้าหาแล้วครับเพชรบึงกาฬเกี่ยวเข้าไปเอาหักล้มลงไปครับ
สองยกที่ผ่านมานี่ออเดิร์ฟนะครับ ยกนี้นี่ของหนักๆมาแล้วครับยก3เพชรบึงกาฬโรงเรียนกีฬาโคราชเคยชนะมาครับอ้าวโอ้โหเตะสูงคืนไปเลยครับพุทโธไม่มีใครยอมใครแน่นอนครับเปิดความมันในศึกมวยมันสนั่นเมืองครับ
นี่ครับโอ้ยศอกมานี่ครับ พุทโธวงในเอาคืนขยับเสียบเข้าไป นี่ครับว่ายังตีกันไม่ถนัดกรรมการแยกออกมาก่อน
โอ้โหวงในนี่ดูแล้วใกล้เคียงกันนะครับอยู่ที่ว่าจังหวะใครจะจับได้ดีกว่ากันเท่านั้นเพชรบึงกาฬเริ่มจะโมโหแล้วนะครับเดินเร็วขึ้นเบียดเข้าหา เบียดเข้าไปมีแข้งนำไปก่อนมีลูกถีบทำลายจังหวะพุทโธก็จะตั้งรับเยอะไม่ได้นะครับต้องขยันโต้มาดูชุดนี้นะครับเกมการชกก็ยังถือว่าคู่ขี้สูสียังไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบกันเท่าไหร่นะครับโอ้โหถูกคู่จริงๆครับเอาละครับยกนี้นะครับดูว่าน่าจะเห็นหน้าเห็นหลังกันแล้วนะครับเบียดเข้าหาไม่สนแล้วตอนนี้เข้าไปปล้ำในมาสู้กันที่วงในเป็นส่วนใหญ่แล้วนะครับไล่แขนตีเข่าสู้กันไม่มีใครยอมใครดูจังหวะการจับของพุทโธนะครับโอ้จับได้ดี เพชรบึงกาฬก็ไม่ยอมนะครับพยายามจะไล่แขนแล้วก็เด้งตีสู้เหมือนกันอยู่ที่ว่าใครจะยืนระยะได้ดีกว่ากันแล้วครับมวยคู่นี้
โอ้โหยกเปิดมาเร้าใจเลยครับแทงไปวงในนัวเนียวัดกันที่ความแข็งแกร่งครับตอนนี้ตีกันหน้าบ้านของเพชรบึงกาฬมุมแดงเลยครับกรรมการดันแล้วก็มาสู้กันกลางเวทีตีกันต่อใครตีใครครับ
นี่ครับมานักเลงเข่านักเลงเข่าขยับโอ้ยมาเดินเข้าไปครับโดนกำปั้นแต่ว่ายังเฉยๆอยู่วงในไล่แขนสู้เสียบเข้าไป นี่ครับมายังดูไม่ออกครับพี่อาลีตอนนี้มาใครตีดีกว่ากัน
โอ้โหเรียกว่าเพชรบึงกาฬนี่พยายามจะอาศัยความแข็งแกร่งนะครับเบียดเข้าไปปล้ำในพุทโธนี่มีลูกขวางแล้วก็แทงสู้เกมการชกก็ยังถือว่ายังคู่ขี้สูสีนะครับวงนอกนี่พุทโธนี่มีแข้งขวาสวยๆเอาแล้วครับสาดเข้าไปมาดูกันที่วงในดีกว่าครับชุดนี้
โอ้โหนี่แหละครับว่าสนั่นเมืองสมชื่อรายการเลยครับใกล้ๆแทงคนละที ไม่มีใครยอมใครนะครับเพชรบึงกาฬขยับหาช่องดักแทงไปวงในยัดเข่าไปตีคืนมาครับโอ้โหใช้พละกำลังกันเยอะมากครับพี่บอล
นี่ครับ
เอาละครับมวยคู่นี้ถือว่าชิงนำกันไกลๆนะครับไม่สนนะครับปล่อยตัวออกมายกสุดท้ายนี่โอ้โหเพชรบึงกาฬนี่เดินเบียดทันทีมีแข้งนำไปก่อนแล้วก็จับปล้ำในดูว่าพุทโธอาศัยจังหวะแล้วนะครับตอนนี้ไม่ปะทะด้วยมีลูกถีบคอยทำลายจังหวะเอาไว้แล้วก็ดูวงในดูจังหวะการจับโอ้โหแล้วก็ไล่แขนเด้งตีสู้ตลอดครับ
เวลาเหลือเยอะเลยนะครับ2 นาทีครับแข้งขวาไปครับเพชรบึงกาฬขยับมาซ้ายแม่โดนคืนเอาวงในครับตี ตีได้ไหมครับตีได้ไหมแม่ใกล้ๆเอาละครับแม่จังหวะตีนี่ถือว่าทำเห็นทำชัดเลยนะครับกรรมการเห็นว่าใกล้เชือกดึงมาสู้กันต่อครับ
โอ้โหโอ้โหอ้าวตอนนี้มาเสียงเชียร์ระงมแล้วครับมาแฟนๆบอกว่าไฟแดงไฟแดงเพชรบึงกาฬมาขอสวยๆทั้งชุด2ชุดชุด2ชุด โอ้โหนี่ครับมายิ่งชกยิ่งคึกยิ่งชกยิ่งคึกครับอ้าวว่ากันต่อเพชรบึงกาฬมีเวลาอีกครึ่งยก
ยังเดินเข้าหาอาศัยลูกขยันนะครับพุทโธคอยเตะคอยขวางเอาไว้โอ้แต่ว่าไม่สนเลยนะครับเพชรบึงกาฬนี่เบียดเข้าไปโอ้ยดอกนี้นะครับหักคาเชือกแล้วก็ออกแข้งซ้ายเข้าไปเอาละครับมาถึงตอนนี้นี่ดูว่าต่างฝ่ายต่างจะมั่นใจแล้วครับ
เดี๋ยวต้องดูครับกรรมการไปรับใบให้คะแนนใบเสมอกันครับ โอ้โหนี่ครับดูไม่ออกจริงๆครับคู่แรกของการถ่ายทอดสดเพชรบึงกาฬโรงเรียนกีฬาโคราชครับเสมอกับพุทโธ fighter มวยไทยแบบสนุกดุเดือดเหลือเกิน
ตอนนี้จะไปเล่นจังหวะฝีมือยืนคุยไม่ได้มีหมัดนำไปก่อนโอ้โหราชสิงห์อาศัยจังหวะหลักเหลี่ยมครับมีแข้งซ้ายหน้านี่คอยสกัดเอาไว้แล้วก็ออกมาคุมเกมนะครับยังไม่รีบร้อนแข้งขวานี่ก็โอ้หวดเน้นๆกันโอ้โดนหมัดเข้าไปทำท่าจะเอียงเหมือนกันครับตอนนี้เฮอริเคนเบียดรุก เป็นการใหญ่แล้วครับ
มวยใหญ่นี่ออกอาวุธกันรุนแรงนะครับ จังหวะต่อยหลุดเมื่อสักครู่โดนเชือกนี่เชือกสั่นทั้งเวทีครับ142ครับเอาซ้ายคืนด้วยขวาครับไม่ถึง คู่นี้นี่อย่ากระพริบตาอย่าลุกไปไหนนะครับเปี้ยงโอ้ยปัดเอาบวกกันแล้วบวกกันแล้วครับ
มานี่ครับมาทำเป็นเล่นทำเป็นเล่นไปครับโอ้โหราชสิงห์โอ้โหมั่นใจครับมั่นใจแต่ว่านี่ครับโอ้โหเฮอริเคนมาแกตีหน้ายักษ์เลยครับกำปั้นศอก มาดูแล้วคู่นี้เมื่อ5 ยกครบหรือเปล่าครับพี่อาลี
เรียกว่ามีนับมีน็อกให้เห็นแน่นะครับคู่นี้ดูแล้วอนาคตนี่เพราะว่าอาวุธนี่แรงด้วยกันทั้งคู่นะครับเฮอริเคนนี่เบียดเข้าหา มีหมัดนะครับเป็นอาวุธนำร่องไปก่อนโอ้แต่ว่าราชสิงห์นี่ก็มีศอกนะครับคอยบวกอยู่ตอนนี้เห็นแผลแตกแล้วนะครับเฮอริเคน
น่าจะบริเวณเปลือกตาของเฮอริเคนครับ ว่าแวบเดียวเอายัดเข่าเข้าไปเอาละครับแทงเจ็บๆนะครับเฮอริเคนราชสิงห์โต้คืนเอามานี่แหละครับมีเหลี่ยมหักล้มลงไปครับ
นี่ครับเห็นเลือดแล้วครับเลือดมาแล้วเพราะฉะนั้นความเดือดความเข้มข้นนี่ครับมาแตกปุ๊บบ้าเลือดเลยครับฝ่ายน้ำเงินเฮอริเคนมาตอนนี้เดินแรงเดินเร็วขึ้นครับราชโอ้ยบวกบวกบวกโอ้โห ตื่นเต้นครับ
เรียกว่าเดินต่อยหมัดไปก่อนนะครับแล้วก็จะปล้ำในราชสิงห์มีลูกขวางนะครับคอยแทงสกัดเอาไว้แล้วก็มีศอกคอยสลับดูว่าเฮอริเคนจะเดินได้ต่อเนื่องหรือเปล่านะครับต้องพยายามเบียดให้เร็วขึ้นเลือดมาให้เห็นโอ้กระโดดเข่าลอย2ชั้นเลยครับตอนนี้
โอ้โหเหมือนว่าจะมี2แผลนะครับเปลือกตากับบริเวณหน้าผากครับเฮอริเคน โดนบวกศอกไปนิดเดียวเองครับเนี่ยครับปักเข้าไปอีกแล้ว ตอนนี้มีตำหนิครับขวางโอ้โห มาแทงเจ็บๆเลยนะครับราชสิงห์
โอ้โห โอ้โหนี่ครับมาต้นนี่ทำเอาฝ่ายแดงเอียงครับ แต่ว่าตอนนี้มีตำหนินิดหน่อยครับ อยู่ในช่วงท้ายยกไม่เป็นไรครับ
ทีมงานจิตเมืองนนท์นี่ขนชุดใหญ่มาเลยนะครับทั้งสตาฟเทรนเนอร์แล้วก็ซอเอเมืองนนท์ครับโอ้เลือดเริ่มจะออกเยอะเหมือนกันนะครับ เกี่ยวได้เอาโดนหมัดแม่พอต่อยหมัดนี่น่ากลัวเลยครับ
อ้าวอ้าวอย่าล้อเล่นราชสิงห์อย่าล้อเล่นครับมาแฟนๆยืนบิดเอียงไปเอียงมาตามราชสิงห์โอ้โหนี่ครับมาเหลือแค่ความต่อเนื่องอย่างเดียวครับโอ้ยโอ้โห มารางวัลก้านคอเกือบออกครับพี่อลี
โอ้โหมีตวัดก้านคอนะครับเตือนเอาไว้แล้วนะครับเรียกว่าเฮอริเคนนี่จะเดินต่อยหมัดเพลินๆไม่ได้ราชสิงห์นี่มีเตะสูงสกัดนะครับดูนะครับจังหวะนี้เบียดเข้าหาเหมือนเดิมหวังหมัดเดียวแล้วนะครับตอนนี้เฮอริเคนต้องมีหมัดมีศอกนี่เป็นคำตอบสุดท้ายแล้วครับ
อาวุธทั้งคู่นี่น่ากลัวเลยนะครับ ทางด้านราชสิงห์นี่มีจังหวะขโมยฟันศอกนี่ถือว่าอันตรายครับส่วนเฮอริเคนครับยังเหวี่ยงหมัดได้ลุ้นได้เสียวเลยนะครับโดนแหมมีลูกหูด้วยนะครับขยับเหมือนจะเนี่ยครับราชสิงห์โดนหมัดไปอีกแล้วครับ
แต่ว่าไม่ตกใจนะครับมีลูกทีมนี่คอยสกัดทำลายจังหวะเอาไว้โอ้โหเขี่ยขาหน้านะครับลูกนี้ทำได้ดีเลยนะครับแก้มวยหมัดโดยเฉพาะครับราชสิงห์เฮอริเคนไม่มีตกใจนะครับพยายามจะเบียดเข้าหาโอ้ดูแต่ว่านี่เลยครับลูกถีบโดนไปเยอะๆนี่จุกเหมือนกันนะครับดูนะครับโอ้โห กรรมการยุติการชกเลยครับ เรียกว่าไม่โต้นะครับแผลแตกนี่โอ้โหนายแพทย์จิรศักดิ์บุปผาชาตินะครับคุณหมอนี่ขึ้นไปดูอาการแล้วนะครับ2แผลเลยนะครับ3แผลด้วยครับโอ้โห3แผลเลยครับ
โอ้โหอ่ะยินดีด้วยนะครับกับราชสิงห์เพชรยินดีอะคาเดมี่ครับ
หาเลยนะครับมั่นใจในความสดฉัตรเพชรแข้งซ้ายนำไปแล้วนะครับ1ดอกมาดูว่ารุ่งกิจเองก็คุมรูปมวยนะครับยังไม่รีบร้อนโอ้โดนเตะเจาะยางเข้าไปเจ็บเหมือนกันนะครับดอกนี้ยังนิ่งนะครับยังไม่โต้นะครับรุ่งกิจฉัตรเพชรนี่เริ่มจะได้ใจเจาะยางไปอีกนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายแรงนะครับประมาทไม่ได้เลยนะครับรุ่งกิจนักมวยรุ่นพี่ก็จริงครับ
เห็นรุ่นพี่เร็วกว่านะครับพยายามเอาลูกหนักลูกแรงเข้าแรกครับ แต่ว่าลุงกิจก็มีโต้คือหนักๆเหมือนกันนะครับแต่ว่าซ้ายนี้หลุดไปครับ ฉัตรเพชรขยับเดิน
รุ่งกิจนี่อาศัยความเก่านะครับยึกยักนะครับ มีโอ้แต่ว่าพอช้านี่โดนซ้ายทันทีฉัตรเพชรนี่แม่นนะครับซ้าย
เตะเจาะล่างขึ้นไปครับรุ่งกิจครับ ซ้ายครับแหมจังหวะฉัตรเพชรกำลังนึกอยู่พอดีครับชิงเตะก่อนซะเลยครับรุ่งกิจ ต้องชิงกันออกเลยครับมวยคู่นี้ครับ ขยับขยับครับเนี่ยมีขวาหน้าอ้าวเจอกำปั้นซ้ายเตะเจาะล่างขึ้นไปครับโดนมาหนึ่งขึ้นไปสองครับรุ่งกิจครับ
เดี๋ยวต้องดูครับโอ้โหมาสองแข้งเลยครับฉัตรเพชรนี่ครับ โอ้โห อาวุธทันกันแล้วครับ
โอ้โหบรรยากาศตอนนี้เริ่มเร้าใจแล้วนะครับฉัตรเพชรนี่อาศัยความสดนะครับเดินเร็วขึ้นเตะซ้ายต่อยซ้ายแล้วก็เบียดปล้ำในโอ้โหเริ่มจะแทงได้สวยๆเนื้อเน้นๆมีหมัดมีศอกเอารุ่งกิจโดนไปเยอะเหมือนกันนะครับชุดนี้เนี่ยพยายามจะบวกด้วยหมัดด้วยศอกเหมือนกันโอ้โหดูว่าฉัตรเพชรนี่ยิ่งชกยิ่งมั่นใจยิ่งได้ใจแล้วครับตอนนี้
เอาละครับแผนของฉัตรเพชรตอนนี้ครับหายใจรดต้นคอครับเดี๋ยวดูครับว่ารุ่งกิจจะต้านอยู่ไม่อยู่เอาศอกไปทั้งหมัดทั้งศอกครับโอ้โหเอาแลกกันแล้วครับรุ่งกิจก็แลกคือเหมือนกันครับ
โอ้โหนี่ครับมาถึงตรงนี้สถานการณ์วัดดวงแล้วครับมาเพราะว่ามีเข็มขัดเส้นสำคัญครับ True for You ครับ140 ปอนด์ผู้ชนะนี่มีรางวัลพิเศษตั้งหากอีก 50,000 บาทด้วยนะครับตอนนี้ขยับเดินเบียดติดเข้าไปฉัตรเพชรโอ้โหนี่ครับมาไม่เกรงกลัวศักดิ์ศรีมวยรุ่นพี่ดังมาก่อนรุ่งกิจมาตอนนี้รับปุ๊บโต้มาต่างคนต่างทำได้ดี
โอ้โหดูว่าแรงเหลือเกินนะครับฉัตรเพชรชุดนี้อาศัยความขยันนะครับเบียดเข้าหาเตะซ้ายต่อยซ้ายมีหมัดมีศอกวงในก็ดูว่าแข็งแรงรุ่งกิจต้องอาศัยความเก่าแล้วคอยขยับหลอกนะครับออกแข้งแทงเข่าโอ้แต่ว่าโดนต่อโดนตอนนี้นี่เอาเลยครับได้เหลี่ยมนะครับงัดโอ้โหฉัตรเพชรนี่ล้มกิ้งลงไปเหมือนกันครับ
อาศัยหลักเหลี่ยมเข้ามาช่วยครับมีจังหวะเทครับแต่เจอแข้งซ้ายคืนด้วยหมัดซ้ายครับรุ่งกิจ เดินขยับต่อครับ เกมของตัวเองนี่เริ่มยกระดับขึ้นมาแรงขึ้นเรื่อยๆครับในช่วงยกที่3ของฉัตรเพชรนะครับ จังหวะนี้ยังตีไม่ได้ครับ
กรรมการบอกออกมาสู้กันใหม่กลางเวที นี่ครับมาฉัตรเพชรได้ลูกขยันครับนี่ครับมาโอ้โห นี่ครับมาตอนนี้ต่างคนต่างได้ครับ โอ้ยโอ้ยเอา นี่ครับกรรมการนับเลยครับ โอ้ดูเหมือนไม่แรงครับแต่ว่าเข้าจุดจริงๆครับ
โอ้โหเรียกว่าเดินเบียดเพลินๆเลยนะครับฉัตรเพชรรุ่งกิจนี้ได้จังหวะบวกหมัดขวาหมัดเดียวนะครับเรียบร้อยเลยครับโอ้โหนี่แหละครับหมัดมวยอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ
โอ้เกมของ ฉัตรเพชรดูดีกว่าด้วยนะครับก่อนหน้าที่จะโดนน็อกครับ แล้วเนี่ยครับแม่ บุรุษผู้มักจะชนะน็อกคนอื่นด้วยหมัดครับวันนี้โดนเสียเองครับคู่นี้จบยก3นะครับชัยชนะเป็นของรุ่งกิจครับแจ้งเกิดสักทีพี่บอล
ครับโอ้โหนี่ครับเอ้าดูช็อตสวยๆเลยคุณเอกนี่ครับดูครับกำลังเล่นเกมเพลินๆครับ โอ้โหมันเข้าจุดโฟกัสพอดีครับ เนี่ยแหละครับโอ้โห มาอย่างที่คุณเอกบอกไว้ครับมา ซ้ายขวานี่หนักพอๆกันเลยครับลุงกิจ โอ้โหปกตินี่ชนะน็อกคู่ต่อสู้เป็นว่าเล่นเช่นกันครับฉัตรเพชร โอ้วันนี้สถิติหยุดไว้ที่13ไฟท์ครับ โอ้โหนี่ครับ
โอ้โห สู้กันแบบสุดมันเลยนะครับ นี่คือคู่รองครับ แล้วก็มีเข็มขัดในรุ่นซูเปอร์ไลท์เวทนะครับที่ว่างของช่อง True for You เป็นเดิมพันด้วยนะครับ สุดท้ายท้ายสุดครับเป็นรุ่งกิจบอรุ่งโรจน์นะครับ เป็นแชมเปี้ยนครับ ชนะเทคนิคน็อกในยกที่ 3 ครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับรุ่งกิจแล้วก็ครอบครัวแล้วก็ทีมงานด้วยนะครับ เป็นแชมเปี้ยนคนใหม่นะครับ รุ่งกิจบอรุ่งโรจน์ครับ ในโอกาสนี้นะครับ เรียนเชิญคุณองค์อาจประภากมลนะครับผู้อำนวยการสถานีโทรทัศน์ True for You หมายเลข 24 นะครับ ขึ้นมาคาดเข็มขัดนะครับให้กับรุ่งกิจนะครับแล้วก็ขอบคุณ พลตำรวจโทพานุรัตน์หลักบุญนะครับรองจเรตำรวจแห่งชาติด้วยนะครับเพราะว่านัดนี้คือนัดการกุศลครับ
คณะกรรมการบริหารของบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนขอบคุณ CPS โอ้ย เอาตามกันต่อก่อนครับตอนนี้ยก3โอ้โหจังหวะหวาดเสียวตั้งแต่ต้นเกมเลยครับ
ตื่นเต้นเร้าใจเลยครับนี่แหละครับสมราคาสมยี่ห้อมวยเอกมวยค่าตัวเงินแสนครับ เสาเอกครับกางเกงสีแดงครับแชมเปี้ยนนะครับ110โอ้โหแม่แข้งขวาคนละทีครับอีกคนหนึ่งจ่อล่างอีกคนหนึ่งหวดสูงเลยครับ
เดินลุยต่อครับ อยู่ที่กุมารดอยเลยครับ หมัดต่อยโดนไม่โดนแต่เมื่อสักครู่โดนเททิ้งลงไปนี่ก้นจำเบ้าเลยนะครับ เดินขึ้นมาลุยต่อยกนี้เดินเร็วขึ้นเลยพี่บอล
โอ้โหนี่ครับมาวงใน มาถือว่าเป็นอาวุธรองของทั้งคู่ครับ
แต่ยังไม่ท้อนะครับจ่าร้อยเดินเข้าหาต่อครับแข้งซ้าย
โอ้โห มาตอนนี้เร่งเกมเร็วขึ้นครับแต่ว่ามาที่ผมบอกอย่ามั่วอย่ามั่วเดี๋ยวจะออกทะเลเพราะนี่ครับมาค่อยๆเลือกค่อยๆจิ้มมาแต่ว่าต้องเร็วนะครับเร็วเพราะว่าถ้าเกิด ว่ามัวแต่คิดช้าทำช้านี่แหละครับมาไฟแดงเสาเอกแกปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บโอ้โห ว่าเรียกว่าตอนนี้สถานการณ์บีบครับให้ฝ่ายน้ำเงินมาต้องเปิดเกมเร็วครับมีลูกหนักลูกแรงไหมกุมารดอย
โดนไม่โดนครับโดนไม่โดนครับอ้าวแม่เหลี่ยมนี้โอ้โห คู่นี้นี่พลิกไปพลิกมาเร้าใจครับพลาดไม่ได้เลยนะครับก็ยังคู่คีสูสีตามคาดเลยนะครับ เสาเอกได้ฉาบฉวยได้ฝีมือความเร็วครับส่วนจ่าลอยนี่ได้ลูกนะโอ้ยแม่ชิงขโมยบัวก่อนครับ ไม่ต่อเนื่องกรรมการแยกใส่กันต่อครับ
น้ำเงินนี่มียาฉีด 100,000 บาทนะครับ ได้ไม่ได้ครับ พยายามเดินตัดเวทีเข้าหาครับ แหมแต่ดูครับนี่ครับระยะประชิดมีศอกสับสะบัดเข้าไปครับ วงในแยกออกมาก่อน
ตามกันต่อครับ มาต่างคนอยู่ในเกมถนัดของตัวเองครับกุมารดอยนี่ก็ประเภท ปกติก็เดินหน้าเกียร์ห้าตลอด วงในมารวบไว้รวบไว้เสาเอก โอ้โหเดี๋ยวต้องดูครับอาวุธสวยงามอยู่ที่ฝ่ายแดงครับลูกหนักลูกแรงแล้วก็นี่ครับมาถูกบ้างผิดบ้างแต่ว่าได้เสียวตลอดครับกุมารดอย
คู่นี้นี่จะทำให้แฟนมวยทางโลกโซเชียลนี่เสียงแตกหรือเปล่าโอ้ยบวกบวกบวกมาพยายามจะเข้ารวบไว้ก่อนนะครับอ้าวล็อกครับล็อกตีได้ไหมยังไม่ต่อเนื่องไม่ชัดเจนกรรมการต้องแยกเลยครับ
ยังสายตาดีอยู่ครับยังหลบหมัดของกุมารดอยได้หลบได้แล้วรีบรวบเอาไปเลยครับพอทราบถึงความอันตรายดีครับดูแล้วดูสายตาของกุมารดอยครับ สายตาของกุมารดอยครับดูครับ แม่เล็งได้น่ากลัวเหลือเกินเลยครับเอาวงในยังตีไม่ถนัด
โอ้โหนี่ครับกุมารดอยแม่บอกเสาเอกเตะได้เตะไปเตะได้เตะไปแม่ขอจังๆสักทีหนึ่ง นี่ครับมารวบไว้รวบไว้ นี่ครับ ว่ากันต่อเดินติดชิดเข้าไปกุมารดอยมาแต่เสาเอกครับมารอครับมาประเภทจังหวะสองจังหวะสองมาวงในวงใน นี่ครับกรรมการแยกก่อน
ว่ามีดีคนละอย่างครับ บีบหัวใจนะครับยกสุดท้ายนะครับติดตามกันเลยครับเสาเอกออัจฉริยะป้องกันแชมป์ในรุ่นแบนตัมเวทช่อง True for You เป็นการป้องกันตำแหน่งแชมป์ครั้งแรกนะครับเจอกุมารดอยเพชรยินดีอะคาเดมี่ลุ้นไปพร้อมๆกันครับเข็มขัดอยู่ที่เดิมหรือว่าเปลี่ยนเอวครับ
นี่คือโจทย์ใหญ่เลยครับ
ลุ้นระทึกเลยนะครับ ตอนนี้ใบคะแนนอยู่ในมือผมแล้วนะครับ กรรมการท่านแรกครับ กรรมการธงชัยทองเสวก ให้แดง 49 น้ำเงิน 48 ครับ กรรมการท่านที่สองครับ กรรมการพงพัฒน์ว่องไว ให้แดง 49 น้ำเงิน 49 ครับ
น้ำเงินเท่าไหร่นะ น้ำเงินก็49นะโอเค
49 ครับ กรรมการท่านสุดท้ายครับ กรรมการธนวัฒน์วงศาสารครับ ให้แดง 49 น้ำเงิน 48 ครับ แชมป์อยู่ที่เดิมครับ ชนะไปด้วยเสียงข้างมาก 2-1 เสียงครับ
ก็ชนะ2แล้วก็เสมอ1นะ
ก็เป็นเสาเอกออัจฉริยะนะครับ ป้องกันตำแหน่งแชมป์ในรุ่นแบนตัมเวทไว้ได้เป็นครั้งแรกครับ
อันนี้ขนลุกไปด้วยนะ <laughs> คะแนน2คะแนนแรกก็แบบ เชิญมอบเข็มขัดนะครับ มอบเข็มขัดนะครับ พลตำรวจโทพานุลักษ์หลักบุญนะครับรองจเรตำรวจแห่งชาติ แล้วก็คุณอุทัยทัพอาสาหรือว่าที่น้องๆในวงการหมัดมวยเรียกว่าพี่โตราชทัณฑ์นะครับ